เบนตี้สลีตู้ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับครัวมาดามนุ่นนะคะวันนี้จะทำอะไรคะมาดามนุ่น
ค่ะ เอาวันนี้จะเสนอเมนู ตำมะม่วงใส่หอยดองค่ะ
วันนี้ทำใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ปลาร้านิดหน่อยค่ะพอดีว่าท่านชายเขา request มา
องค์ชาย request มาใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็คือต้องนันทนาการไปเลยค่ะเพราะว่าอย่าขัดคำสั่งค่ะอันดับแรกก็คือใส่พริกลงไป
พาไปดูวัตถุดิบเนี่ยค่ะ
เอาเชิญตามมาไปเลย
เผ็ดเท่าไหร่ก็
นี่นะคะทุกคน
เอาเท่าที่ชอบเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ
อุ้ยมาดามนุ่น ขี้จะแหลกตู่ไหมคะสูตรเนี้ย
ไม่แตกไม่แตก
อันนี้สูตรแบบยังไงคะแบบบ้านๆนัว
บ้านๆค่ะ เสน่ห์ปลายจวัก ผัวรักผัวหลง
ๆพริกกี่เม็ดคะ100 เม็ดถึงไหม
เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
คือมะม่วงสดๆนะคะมาดามนุ่นเพิ่งไปปีนจากต้นมานะคะ
ใช่มะม่วงสดๆใช่พอดีบ้านเราเพิ่งปลูกแล้วเพิ่งออกลูกค่ะ
ตีเอาตี
อยากได้อะไรมีทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวมาดูท่ามาดามนุ่นตำนะคะ
ใช่
ซัวๆไหมคะ
ไปเลยค่ะ อันนี้ฝากไปถึงคุณพจน์อานนท์นะคะต้องการแม่เบี้ยภาค2ภาค3คือติดต่อไดเรกมาได้เลยค่ะเพจเบนตี้สลีตู้นะคะ
อันนี้ไม่น่าจะได้เป็นแม่เบี้ยน่าจะได้เป็นแม่โคนะคะ
พร้อม
แม่โคนมนะคะมาดามนุ่น
เพื่อที่จะให้พริกแหลกเร็วๆนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลไปสัก2 ช้อน
อุ้ย อันนั้นน้ำตาลหรือผงนัวคะมาดาม
น้ำตา ล
มาดามอย่าหยิบผิดนะคะผมหลุดเลยนะคะ หมดหัวเลยนะคะมาดาม
โขลกไปเลยค่ะ
แล้วเราเวลาโขกคู่แบบนี้ไหมคะเหมือนกันไหมหรือว่าแรงกว่าคะนัวกว่า โขกกับผู้
อันนี้ก็ไดเรกมาถามมาดามโดยตรงได้เลยนะคะมีเคล็ดลับค่ะ
ติดต่อที่ ID Line เนี่ยค่ะ สนใจแบบ นวดส่วนตัวหรือแบบปรึกษาปัญหา
ใช่
เต้นยึดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นางรับจ็อบหลายอย่างนะคะมาดามนุ่น จะรอดหรือจะร่วงนะคะวันนี้
เราก็ต้องมารอดูกันค่ะ แป้งนัวนะคะใส่ลงไป2 ช้อน
เดี๋ยวก่อนอันนั้นคืออะไรคะมาดาม
แป้งนัวค่ะ
ตา
น้ำตาลตาชดา
ใช่ว่าอยู่พักหลังๆฉันเธอทำกับข้าวทำไมฉันต้องแบบกินน้ำเปล่าหลังแบบคอแห้งจังเลยอะไรเงี้ย
มันทำให้เราผิวพรรณดีค่ะกินน้ำเยอะๆอะ
เอาผิวพรรณดี <laughs> พักก่อนเนาะบางทีผมก็ร่วงแบบกระจุกหนึ่งอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าของคุณพี่ไมค์พี่ลมพรนะคะ
นะคะว่า ปกติที่เราตำเราจะมีน้ำปลาร้าอะไรบ้างคะมาดามนุ่นใน
มีของคุณพิมรี่พายค่ะ
พิมพ์พายโชว์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะนี่
ว่าใช้จริงจะหมดขวดแล้ว
ใช้จริงค่ะ
ไหนโชว์ซิ
คือมีติดครัวตลอดเลยค่ะ
นี่นะคะจะหมดขวด
ยี่ห้อที่หนึ่งก็คือพี่ไมค์พี่ลมพร
ตอนนี้นะ จะหมดขวดแล้วนะคะ
แล้วก็พิมรี่พาย
พิมรี่พายต้องเข้าแล้วแหละงานเนี้ย
ใช่
น้ำปลาร้าแบบใช้เยอะขนาดเนี้ย
เราก็นี่เลยค่ะ อย่างละครึ่งเนาะ
อืม เอาสิแม่เอาสิ
ปัว
เอาสิ
เอาเท่าที่ชอบอะค่ะ เขย่าก่อนเขย่าก่อนเปิด
ไม่ทราบว่า น้ำปลาร้าเนี้ยคุณมาดามนุ่นแอบเติมแบบผงนงผงนัวอะไรเข้าไปก่อนไหมคะก่อนนะ
อ๋อไม่ค่ะปกติสองสูตรนี้ก็คงไม่ต้องสืบเนาะ <laughs> คงจะแบบว่าเข้มข้นมาแล้วอะ
อ๋อเข้มข้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่เข้มข้นมาแล้วค่ะ เราก็นี่เลยค่ะ
โอ้ยคือเป็นตานัวแท้ค่ะค่ะ
ตัวเล็ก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 ไปเลยค่ะ
อันนี้สูตรแบบไหนคะแบบบ้านเฮาบ้านๆ
แม่ขอชิม แซ่บ
อยู่ทุ่งนงทุ่งนาใช่ไหม
แซ่บแล้ว
อืม
หอยดองนิดหน่อยเนาะ หอยดองไม่รู้ยี่ห้ออะไรโอ้ยแม่กลองแม่กลองอันนี้อร่อยจริงๆเนื้อแน่น
ไหนดูซิ อืม
เนื้อแน่นแล้วก็หอยใหญ่จริงๆใช่ใช่
หอยใหญ่ ไหนดูซิสูตร
แล้วก็รินน้ำออกนิดนึง เพื่อไม่ให้รสชาติมันแบบเค็มเกินไป
มาดามต้องชิมแบบสดๆก่อนไหมคะ
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงเลยเดี๋ยวจะเทให้ดู
โอ
อันนี้หนึ่ง้ตัวไม่ได้จกตานะคะของแม่กอง มาดามใช้ยี่ห้อนี้ตลอดค่ะนี่
อ่า
คือตัวใหญ่มาก
จะรอดหรือจะร่วงนะคะสูตรนี้
ใช่
ทำเสร็จแล้วเรามี กรรมการรอชิมนะคะ นี่นะคะสูตรของมาดามนะคะไม่ซ้ำใคร
พอเราได้ที่แล้วเนาะ ขอน้ำตาลอีกนิดนึง ได้ที่แล้วก็
จวกเส้นเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไหนคะ นี่ก็มาสไตล์แบบ
อันนี้ยังไม่พร้อม
ตื่นนอนตื่นนอนคือหน้าสดไปรับวัคซีนมา
ใช่
นะคะ นี่นะคะแขนนะคะ นี่นะคะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
มา
จะให้ดูความน่ากินเนาะ
เดี๋ยวเรา ซัวเลยค่ะพี่น้อง วางพื้นเลยมา น้ำปลาร้าแบบสีเข้มมากนะคะ
ใช่ อันนี้สูตรไม่บอกใครนะคะ
สูตรไม่บอกใคร แต่เมื่อกี้ก็แบบเหมือนเผยสูตรไปแล้วนะผงนัวแบบ2-3ช้อนนะ
เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตำมะม่วงหอยดองสูตรมาดามนุ่น
ไหน <laughs> กินได้จริงไหม
กินได้จริงค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปให้กรรมการชิมดีกว่า
กินแล้วผมร่วงไหมก่อน
ไม่จะได้ผิวพรรณดี เสร็จแล้ว
ถ่ายวิดีโอใช่อันนี้คือกรรมการนะคะผู้ชิมนะคะ
ใช่
เอาสิ
แล้วไหนอะไหนหอยดองกูอ่ะ ก็ใส่ไปแล้วกลัวมันจะเค็ม
โอเค
ลองชิมดูกันรสชาติเป็นยังไง อืม
แซ่บ
แซ่บมากนะคะมาดามนุ่นใส่ผงชูรสใส่4ช้อน
บอกแล้ว
3 ถึง 4ช้อนนะคะ
อร่อยแซ่บมาก
รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณกรรมการนะคะ
ได้รสชาติครบมากครับ
คุณชาย
หวานเปรี้ยวเค็ม แต่ว่ากลมกล่อมและดีมาก
ฉีดยาหรือเปล่าคะ
อืม
ไหนขอชิมบ้างนะคะ อร่อยจนตาเขเลยค่ะทุกคน
อืม
นัวมาก พอดีแหละมะม่วงมันเปรี้ยวๆด้วยนิดนึง
อืม อืม
แซ่บไหมคงเต้นมือนี้
แซ่บมาก
กินไม่ได้เลย
มาดามพักทานข้าวเหรอคะระหว่างทำครัว
ค่ะพอดีว่าวันนี้ใช้พลังงานเยอะมาก
วันนี้ไปไหนมาบ้างไหนรีวิวซิทำไมแบบมีรูพรุนเยอะมาก แขนซ้ายแขนขวา
อันดับแรกค่ะตรวจ เลือดเนาะหาภูมิคุ้มกันแล้วก็เข็มที่สองค่ะก็คือโมเดอร์นา
วันด้านะคะ
แล้วก็เข็มที่สามค่ะก็คือ ไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็เอใช่
ภูมิคุ้มกันนะคะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้สภาพ
เราสวยแล้วก็ต้องสุขภาพดีควบคู่กันไปค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้เต็มร้อยร่างกาย
ประมาณ80ค่ะ
อีก 20%
อีก20 ขอลุ้นช่วงดึกๆแล้วกันค่ะ
นะคะ ตอนนี้คือเติมพลังก่อนจะเข้าครัวนะคะ
ใช่เราต้องเติมเราต้องสู้ค่ะ
นะคะ ไหนกำลังใจอยู่ไหน คุกกี้ คุกกี้มานี่เร็ว นี่นะคะ คุกกี้เพื่อนรัก คุกกี้ให้กำลังใจพี่นุ่นหน่อย อ้าว อ้าว วิ่งหนีทำไมอ่ะ วิ่งหนีทำไมอ่ะ แค่ถ่ายรูปแค่นี้ นี่นะคะกำลังใจนั่งเฝ้ามาดามนุ่นนะคะ เพื่อนรักนะคะ